สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ
สวัสดีค่ะ อ้นค่ะ สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟิวนะคะ
วันนั้นที่เราได้เรียนเขียนแล้วก็ยังไม่จำเกือบจะถึงเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันเรื่องจุดคุ้มทุนวันที่เราไม่เข้าใจ มันมีไว้เพื่ออะไรเราเองก็ยังสงสัยบอกฉันทีได้ไหมไม่เคยสงสัยเพราะว่าฉันนั้นมันไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป และช่วงเวลาครูเดินเข้ามา มาบอกว่าฉันได้รู้ว่ามันคืออะไรมันง่าย ฉันนั้นฟังอย่างตั้งใจ จุดคุ้มทุนนั้นคือรายรับเท่ารายจ่ายคือรายรับกำไรนั้นเป็นศูนย์ เลยตัดสินใจทำทุนใหม่ และเพื่อวิเคราะห์มันเธอและเพื่อนช่วยกันหาคำบางคำเก็บไว้ที่โจทย์นั้นบอกเธอ แค่นี้นี่เอง และถ้าเธอหาตรงนั้นไม่เจอเธอเองก็ยังมีเพื่อนช่วยกันหาดีไหมหรือยกมือถามครูเอาจริงๆฉันคงไม่กล้าที่จะถามครูอีกครั้ง ครูเดินเข้ามา มาบอกว่าฉันได้รู้ว่ามันคืออะไรมันง่าย ฉันนั้นฟังอย่างตั้งใจ ว่าจุดคุ้มทุนมันคือรายรับเท่ารายจ่ายคือรายรับกำไรนั้นเป็นศูนย์ เลยตัดสินใจทำทุนใหม่ดู และเพื่อวิเคราะห์มันเธอและเพื่อนช่วยกันหาคำบางคำเก็บไว้ที่โจทย์นั้นบอกเธอ แค่นี้นี่เอง ว่าจุดคุ้มทุนนั้นคือรายรับเท่ารายจ่ายคือรายรับกำไรนั้นเป็นศูนย์ เลยตัดสินใจ ทำธุรกิจ และเธอวิเคราะห์มัน เธอและเพื่อนช่วยกันหาคำบางคำเก็บไว้ที่โจทย์นั้นบอกเธอ แค่นี้นี่เอง แค่ฉันรักคุณไม่พูดออกไป
เข้าใจเนื้อหาในเพลงไหมคะ
เข้าใจครับ
แล้วจุดคุ้มทุนคืออะไรคะ
ก็คือการที่เราไม่ไม่ได้และไม่เสีย รายได้เท่ากับต้นทุน ไม่ได้กำไรและไม่ขาดทุน จะมีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ ทุนต่ำคือการคืนทุนได้เร็ว สองนะครับ ทุนสูงคือการคืนทุนได้ช้า
แล้วเรื่องจุดคุ้มทุนนี่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ
ได้ครับ คือการการนำมาคำนวณเพื่อไม่ให้ขายแล้วขาดทุนได้
ยังไงบ้างอะคะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลย คือการขายโคมไฟนะครับ เรารับมาในราคารวมส่ง หนึ่งพัน บาทได้ละได้ได้สิบอัน ขายในราคาอันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี สรุปก็คือการสั่งซื้อหนึ่งรายการนะครับ เราจะได้กำไรจากลูกค้า ห้าสิบ บาท แต่เราต้องเสียค่าแพ็คของนะครับ ยี่สิบห้า บาท คือค่ากล่อง ค่าบับเบิ้ลนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งนะครับ ยี่สิบห้า บาท เท่ากับว่าเราจะไม่ได้กำไรหรือขาดทุนจากรายการการสั่งซื้อครั้งนี้ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ส่วนนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอจุดคุ้มทุนรูปแบบสไลด์นะครับ จุดคุ้มทุน break even point หมายถึงระดับปริมาณสินค้าที่ผลิตและขายสินค้าที่ทำให้รายได้รวม จากการดำเนินธุรกิจเท่ากับต้นทุนรวม ระดับกำไรจากการดำเนินธุรกิจเท่ากับศูนย์แล้วก็การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะครับ break even analysis เป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนคงที่ ต้นทุนผันแปร ราคา และก็ปริมาณครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกความหมายหนึ่งนะครับ จุดคุ้มทุนคือจุดที่รายได้รวมเท่ากับต้นทุนรวม ซึ่งเป็นจุดที่ธุรกิจไม่มีกำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ เราจะใช้จุดเนี้ยพิจารณาโอกาสความสำเร็จของธุรกิจ แล้วก็จุดคุ้มทุนจะมีสองประเภทครับ คือจุดคุ้มทุนต่ำกับจุดคุ้มทุนสูง คุ้มทุนต่ำก็คือ คุ้มทุนเร็วคืนทุนเร็ว แล้วก็จุดคุ้มทุนสูงก็คือคุ้มทุนช้า อันนี้สภาวะนี้จะเป็นจริงได้คือจะต้องทราบยอดขายหรือว่าเราจะต้องพยากรณ์ยอดขายได้ใกล้เคียงความเป็นจริงครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบของการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะครับ ก็คือแรกเราจะมีต้นทุนคงที่หรือว่า fixed cost ต้นทุนคงที่ มันเป็นต้นทุนที่ยังคงอยู่ครับ แม้ว่าไม่มีการผลิตก็ตาม ต้นทุนผันแปร variable cost ต้นทุนที่เปลี่ยนไปแต่เปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณสินค้าที่ผลิต แล้วก็ ต้นทุนที่สามครับ ต้นทุนรวม total cost จุดคุ้มทุนเนี่ยครับ มันเป็นเทคนิคในการตัดสินใจของฝ่ายบริหาร เทคนิคหนึ่งในการวางแผน แล้วก็ควบคุมการดำเนินธุรกิจครับ ตลอดจนการกำหนดนโยบายทางการตลาด อาศัยความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุน ปริมาณ กำไร เราจะใช้สามความสัมพันธ์นี้เพื่อคำนวณหาจำนวนหน่วยของสินค้าที่ขายครับ หรือปริมาณยอดขายที่จะทำให้ยอดขายหรือรายได้เท่ากับต้นทุนที่เกิดขึ้นทั้งหมดพอดีครับ อันนี้ก็คือทำออกมาในรูปแบบที่เข้าใจง่ายนะครับ คือรายได้ลบต้นทุนผันแปร ลบต้นทุนคงที่จะเท่ากับศูนย์นะครับ ณ จุดคุ้มทุนเนี่ยกำไรเรา หรือว่าขาดทุนก็จะเท่ากับศูนย์ เราจะไม่มีกำไรบวกหรือว่าขาดทุนลบครับ อันนี้จะเป็นสูตรการคำนวณจุดคุ้มทุนนะครับ ตามเส้นกราฟนะครับ ที่วงกลม ก็คือ บี พี break even point เท่ากับ เอฟ ซี ส่วนด้วย P ลบ วี ซี เอฟ ซี ในที่นี้ก็คือต้นทุนคงที่ P ก็คือราคาขายต่อหน่วย วี ซี ก็คือต้นทุนผันแปรต่อหน่วยครับ ก็ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอก็ หวังว่าทุกคนจะ มีความสุขกับเพลงที่แต่งขึ้นมานะครับ ขอบคุณครับ
ผมนาย jirawat deenamjund ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นายสิทธิพรปานเพลิงนะครับ ขอบขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ